สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่องแซ่บยั่วของเราจ้า วันนี้นึกอยากจะกินปลาแซลมอนนะคะ เราก็เลยทำการไปซื้อปลาแซลมอนที่แมคโครเลยจ้า นี่ ได้มาแล้วเราก็นำมาหั่นก่อนเลยค่ะ เอาหนังปลาออกก่อนนะคะ มีดก็โอ้ไม่ค่อยคมเลย เดี๋ยวเรามาทำการเอาหนังปลาออกก่อนนะคะ เราเพิ่งทำครั้งแรกนะคะ วันนี้จะทำสูตรปลาร้ายำปลาแซลมอนนะคะ มาลองดูว่าจะเป็นยังไง นี่เอาหนังปลาออกแล้ว มันจะมีก้างตรงกลางนะคะ ทุกคน เราก็จะต้องเอาก้างที่จริงจะต้องเอาแหนบมาดึงออกนะคะ แต่เราไม่ดึงนะคะ เราก็หั่นออกเลยค่ะ อันนั้นจะเอาไว้ไปย่างนะคะ นี่แล้วเราก็มาหั่นเลยค่ะ หั่นปลาแซลมอน อันนี้ครั้งแรกก็ไม่รู้จะหั่นยังไงนะคะ เดี๋ยวหาทางก่อนค่ะ อ่ะ ลองหั่นฝั่งนี้ดู เออ ฝั่งนี้สวยค่ะ เออ รู้มันต้องหั่นฝั่งนี้ หรือยังไงไม่รู้นะคะ อ่ะ แต่แบบนี้ก็โอเคแล้วนะคะ นี่ชิ้นนี้เราซื้อมาในราคา สี่ร้อยหกสิบเก้า บาทนะคะ นี่ อ่า หั่นไปเลย น่าจะประมาณ ห้าร้อย กรัมถึงหรือเปล่า ครึ่งกิโล ไม่แน่ใจนะคะ ไม่ ก็ไม่ได้ดูเนาะ ดูแต่ราคาอย่างเดียว อันนี้เราก็หั่นไปเลยจ้า นี่ อืม สีสันแบบน่ากินมาก เพิ่งทำครั้งแรกนึกอยากกินแบบหิวนะคะ พอดีเรา อ่า ไปบนเขามาเราก็เลยเก็บเม็ดกระถินมา มาแกะไว้นะคะ วัน วันนี้เราจะเอามาใส่ นี่ อันนี้ไม่ได้แล้วนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำการตำค่ะ ตำเครื่องก็จะมีพริก พริกเขียว พริกแดง กระเทียมนะคะ ใส่กระเทียมเข้าไปเยอะๆเลย ดับกลิ่น พริกใส่เยอะๆเลยนะคะ เอาแบบแซ่บๆวันนี้ แซ่บๆนัวๆกันไปเลย นี่ อันนี้ผงชูรสนะคะทุกคน เดี๋ยวมาเติมผงชูรสใส่ไปก่อน อะไรที่มันแบบอร่อยเราก็เติมความอร่อยเข้าไปเลยค่ะ คิดว่าอร่อยเยอะก็ใส่เยอะๆนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เราใส่แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะเพิ่มน้ำตาลมะพร้าวด้วยนะคะ ตามด้วย น้ำปลาค่ะ เหยาะน้ำปลาลงไปเลยนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าของเรา น้ำปลาร้าแบบแซ่บนัวมากเลยนะคะ รสชาติไม่เค็ม เค็มกลางๆนะคะ ไม่เค็มมาก เหมาะกับการใส่ยำใส่ตำมากเลยค่ะ นี่ เราเขย่าขวดก่อนนะคะ น้ำปลาร้าเรามันจะนอนก้นนิดนึง แนะนำแบบสูตรนี้เลยนะทุกคนแบบอร่อยมาก ใส่น้ำปลาร้าลงไปเยอะๆเลยค่ะ วันนี้เราไม่ได้ตำนะคะ เราจะเอามาเป็นอันนี้เฉยๆนะคะ แล้วก็มะนาวค่ะ เราจะไปราดบนตัวแบบปลาแซลมอนนะคะ ตามด้วยมะนาวจ้า ใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่เปรี้ยวๆไปเลยนะคะ เปรี้ยวๆ เพราะว่ารสชาติมันจะเหมือนยำอะเนาะทุกคน นี่เราใช้มะนาวสามลูกวันนี้ ประมาณนั้นนะคะ อ่า เพิ่มน้ำตาลมะพร้าวก่อนนะคะ มะ น้ำตาลมะพร้าวทำให้รสชาตินัวแบบกลมกล่อมนะคะ ไม่ ไม่ ไม่หวานโดดอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใส่เข้าไปแล้วเราก็ทำการยั่วค่ะ ให้เครื่องทุกอย่างเข้ากันนะคะ อืม กลิ่นหอมลอยมา ชิมค่ะ ชิมรสชาติดูก่อนนะคะ นี่เลย ชิมแล้วนะคะ โอ้โฮ รสชาติดีค่ะ เราจะทำการราดเลยค่ะ ราดลงตรงปลาของเราค่ะ นี่ ราดเลยจ้า โอ้โฮ สีสันแบบสุดยอด นี่ น่ากินไหมคะทุกคน ราดน้ำยำเสร็จแล้วนะคะ น้ำยำสูตรปลาร้านะคะวันนี้ แล้วเราก็จะมาเติมพริกที่เราหั่นไว้ค่ะ พริกกับกระเทียมนะคะ อันนี้พริกหั่นนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้อง ไม่ต้องเติมนะคะ ไม่ชอบเผ็ด อันนี้มันจะแบบ คือเอาแบบรสจัดจ้านมากนะคะวันนี้ พริกกระเทียมหั่นค่ะ ตามด้วยยอดกระถินที่เราเก็บมา <laughs> จากเขานะคะ แล้วก็เม็ดด้วยนะคะ โรยลงไปเลยค่ะ แต่งเติม นี่เลย เมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน อ่า ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ ถ้าใครอยากจะได้ให้ทำเมนูอะไรก็เม้นมาบอกได้เลยนะคะ เรา ถ้าเราทำเป็นเราทำได้เราก็ทำได้เลยนะคะทุกคน วันนี้ก็สวัสดีนะคะ พร้อมเสิร์ฟจ้า